Tech for you.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พาคุณผู้ชมมาทดสอบตัว power bank ยี่ห้อ AUKEY รุ่น พี บี เอ็น แปดสาม เอส เป็น power bank แบบชาร์จเร็วทั้งเข้าและออก มาทดสอบข้อมูลทางเทคนิคทางเทคโนโลยีที่มีอยู่ในตัว power bank ตัวนี้ ตรงตามข้อมูลเทคนิคที่เขาระบุไว้ไหมนะครับ ตรงตามสเปคสินค้าที่เขาระบุไว้ไหม ตามข้อมูลทางเทคนิคที่เขาระบุไว้นะ สเปคสินค้าเขาระบุไว้เนี่ย จะรองรับ Quick Charge Fast Charge ได้หลายอย่างนะครับ ทั้ง พี ดี Power Delivery ประมาณว่ารองรับกับมือถือหลายรุ่นหลายยี่ห้อนั่นเอง มาทดสอบว่าจะรองรับอะไรได้บ้างนะเผื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ ซื้อมาใช้แล้วจะรองรับกับมือถือเราไหม มือถือเราจะชาร์จเร็วไหมอะไรอย่างนี้ เพราะว่าระบบการ fast charge แล้วก็ Quick Charge เนี่ยก็มีหลายยี่ห้อหลายระบบ เพราะฉะนั้นตัว AUKEY พี บี N แปดสาม เอส เนี่ยจะรองรับกับมือถือเราไหมนะ power bank AUKEY นะครับ พี บี เอ็น แปดสาม เอส นี่ขนาดมินิเล็กๆ ผมก็ตัดสินใจซื้อมาใช้เองนะครับ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะ อันนี้ผมซื้อมาใช้เอง เพราะว่าขนาดเล็กมินิเลย เท่ากับบัตรเครดิต เท่ากับบัตร เอ ที เอ็ม เลยนะครับเนี่ย เล็กๆ พกพาง่ายนะ ก็มีแค่ปุ่มตัวนี้ปุ่ม on แล้วปุ่มเช็คแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ว่าตอนนี้นะครับความจุเท่าไหร่เต็มไหมอะไรอย่างนี้ ขนาดเท่าบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเครดิตนะครับนะ ก็เท่าๆกับบัตร เอ ที เอ็ม เครดิตนั่นเอง น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัม ก็ไม่หนักนะครับ พกพาง่ายสะดวกนะ เล็กกว่าฝ่ามืออีก หมื่น มิลลิแอมป์อาว ความจุทั้งหมด หมื่น มิลลิแอมป์อาว Type C ขาเข้าก็จะรองระบบชาร์จเร็วด้วยนะ ทั้ง Quick Charge แล้วก็ พี ดี สามจุดศูนย์ ถ้าเรามีหัวอะแดปเตอร์นะครับ ก็สามารถมาชาร์จเข้าแบบ พี ดี ได้ได้เร็วก็คือเต็มเร็วชาร์จเข้านะ เข้าชาร์จตัว power bank ขาออกนะครับ Type C ยู เอส บี Type C เนี่ยนะครับ ก็จะให้ พี ดี สามจุดศูนย์ เหมือนกัน ให้ Quick Charge ด้วย ส่วน Type A ก็ให้ Quick Charge นะครับนะ Quick Charge สามจุดศูนย์ อันนี้เป็น Type A มี สอง ช่อง มี สอง พอร์ตนะนะครับ ตรงนี้ Type C นี่คือเข้าทั้งออก ส่วน Type A นะครับ เป็นขาออกอย่างเดียว รองรับ Quick Charge สามจุดศูนย์ ตัวนี้ก็เป็น พี ดี สามจุดศูนย์ แล้วก็ Quick Charge ด้วย ก็รองรับ เอส ซี พี Super Charge ของอ่า Huawei Total Output ก็คือ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ตามที่บอกไปเมื่อกี้นะ อันนี้ข้อมูลทางเทคนิค เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้ก็กำลังเอาเรื่องเลยนะครับเนี่ยนะข้อมูลถือว่าข้อมูลทางเทคนิคข้อมูลทางเทคโนโลยีถือว่าดีเลยทีเดียว อ่ะทีนี้ก็จะทดสอบโดยผมจะใช้ตัวนี้นะใช้ตัวโหลดเนี่ย ยู เอส บี Loader เนี่ยเป็นการทดสอบกำลังวัตต์ว่าจะจริงไหม Fast Charge อะไร Quick Charge นี้จริงไหมนะครับ พี ดี จริงไหม ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์จริงไหม อ่า เริ่มทดสอบที่ พอร์ต Type A ก่อน ว่าจะจริงไหมนะครับ อ่ะพอร์ต Type A ก็แน่นอนให้มาห้าโวลต์นะครับ ทีนี้ทดสอบ ทดสอบกระแส นะครับ ตัวนี้นะจะมีกระแสไฟแล้วก็กำลังวัตต์เริ่มแรกที่ หนึ่ง แอมป์ก่อน ผมจะทดสอบที่กระแสไฟ หนึ่ง แอมป์นะ อ่าแรงดันไม่ตกนะครับ เนาะดูที่แรงดันนะ ห้าจุดหนึ่ง โวลต์ หนึ่ง แอมป์แล้วก็ ห้าจุดสี่ วัตต์ อันนี้ได้นะ หนึ่ง แอมป์ สอง แอมป์ อ่า สอง แอมป์ก็ผ่านนะครับ ประมาณ สิบสอง วัตต์อะไรอย่างนี้ อ่า สอง แอมป์ได้นะครับ สาม แอมป์นะครับ เพิ่มเป็น สาม แอมป์ อืม นะ นี่เป็นพอร์ต Type A นะครับ ห้า โวลต์ สาม แอมป์ เกือบประมาณ สิบเจ็ด วัตต์ ได้เลยนะ แรงดันไม่ตกเลยนะครับ จึงเป็น ห้าจุดศูนย์ อ่า ระบบเทคโนโลยี Fast Charge Quick Charge เนี่ยว่ารองรับอะไรบ้างนะเผื่อคนที่เอาไปใช้ก็คือจะเป็น ยู เอส บี Type A to Type C ยู เอส บี Type A to Lightning ว่าจะสามารถชาร์จเข้ากับโทรศัพท์เรา แล้วก็อุปกรณ์ของเราเป็นระบบ ชาร์จเร็วไหมนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มทดสอบ เดี๋ยวไปทดสอบอ่า โปรโตคอลเขาก่อนนะ นะครับ นี่เป็นพอร์ต Type A นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เผื่อผู้ ผู้ชมอาจจะยังไม่รู้ทางเทคนิคข้อมูลทางเทคนิคนี้พวกนี้คืออะไรนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะ อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ พี ดี Power Delivery None ก็คือไม่ support ไม่รองรับนะพอร์ต Type A นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาไปชาร์จพวกอ่า MacBook อะไรอย่างเงี้ยนะที่เป็น Power Delivery นี่ก็คือไม่รองรับนะครับ Apple ก็คือรองรับนะ Apple ก็คืออาจจะเป็น Type A to Lightning ให้ ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์นะครับก็ก็อาจจะไปชาร์จเร็วขึ้นนิดนึงนะไม่มีระบบชาร์จเร็วอะไรก็จะให้ ห้า โวลต์ที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์ นี้สำหรับชาร์จพวกหูฟังหรืออะไร AirPods อะไรพวกนี้นะคืออุปกรณ์ทั่วไปนะครับให้ หนึ่งจุดห้า แอมป์ Samsung เอ เอฟ ซี ก็เป็น Adaptive Fast Charge นะครับสำหรับ Samsung สำหรับมือถือที่ใช้ ซี พี ยู เป็น Exynos นั่นเอง ก็จะรองรับเหมือนอะแดปเตอร์ที่เราใช้ชาร์จนั่นเองนะ เก้า โวลต์กับ สิบสอง โวลต์ เป็นชาร์จเร็วนะครับ เป็น เอ เอฟ ซี Adaptive Fast Charge รองรับนะ หัวเว่ยก็รองรับทั้งสองโปรโตคอลเลยก็คือ Super Charge แล้วก็ Fast Charge นะครับ นะ ให้กำลังวัตต์ที่ ยี่สิบห้า วัตต์เลย อ่าสำหรับ Samsung ก็จะมี Quick Charge สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ นะอ่าพวกระบบ Quick Charge นั่นก็คือพวก Snapdragon นะครับ ใช้ ซี พี ยู Snapdragon มือถือตัวไหนที่ใช้ Snapdragon ก็จะเนี่ยรองรับ Quick Charge สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ อันนี้ไม่รองรับ Quick Charge สี่ Quick Charge ห้า ไม่รองรับนะครับ อ่าส่วนตัว ส่วนตัว VOOC นะครับ Dash แล้วก็ Warp นะ อันนี้เป็นของ Oppo นะ VOOC เป็นของ Oppo นะครับ Dash Warp นี่ก็เป็นของอ่า OnePlus ก็รองรับเลยนะครับโปรโตคอลเพราะฉะนั้นถ้าคุณอ่าเอาไปชาร์จกับมือถือ หรืออุปกรณ์ที่เป็นพวก Oppo OnePlus อะไรอย่างนี้ ก็รองรับ Fast Charge ก็รองรับระบบชาร์จเร็วนะ นี่เป็น Type A นะครับ เพราะฉะนั้นคุณใช้อุปกรณ์นะระบบแบบไหนนะครับ หัวเว่ย Samsung Apple Oppo แล้วก็ OnePlus เนี่ยก็รองรับนะ Type A นะครับ ส่วน Power Delivery นะ พี ดี ไม่รองรับนะ Type A ปกติก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ Power Delivery ก็คือเป็นต้องเป็น Type C นะถึงจะรองรับ อันนี้ Type A ไม่รองรับนะ อ่ะโอเค แล้วทีนี้ก็จะไปทดสอบที่ Type C แล้วทีนี้ ทีนี้ก็ ทดสอบขาออกที่ Type C นะครับ Type C ก็รองรับขาเข้าและขาออกเนาะ อ่า Type C นะครับ อันนี้อาจจะผ่านสายด้วยนะ อาจจะทดสอบดูว่าการจ่ายกระแสเป็นยังไง ขึ้นอยู่กับสายนะครับ สายตัวนี้น่าจะ หกสิบห้า วัตต์ น่าจะรองรับอยู่นะ อ่ะ เราทดสอบที่ หนึ่ง แอมป์ก่อน อ่า หนึ่ง แอมป์ก็ธรรมดา ถ้าผ่านสายก็จะมีตกคล่อมนะครับ ก็จะสูญเสีย อ่า หนึ่ง แอมป์ผ่านได้ อ่า สอง แอมป์นะ ตกคล่อมที่สายนะ สายยาว หนึ่งจุดแปด เมตรเลย อันนี้ยังได้นะครับ สาม แอมป์ตกเยอะ แรงดันตกเยอะ อันนี้อยู่ที่สายนะครับ อยู่ที่คุณภาพสาย อ่า ผ่านนะ สาม แอมป์ อ่ะ ทีนี้มาทดสอบโปรโตคอลกัน ระบบชาร์จเร็ว ว่าจะเป็นยังไงนะครับ มีอะไรเพิ่มขึ้นมานะ ถ้าใช้พอร์ต Type C อาจจะเป็น Type C to Lightning Type C to Type C อะไรอย่างนี้ อยู่ที่เราใช้นะ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็น พี ดี Power Delivery สามจุดศูนย์ กำลังวัตต์อยู่ที่ ยี่สิบสอง วัตต์ เป็น Power Delivery สามจุดศูนย์ นะครับ รองรับนะ Type C นอกนั้นก็เหมือนเดิมนะ Apple อะไรอย่างนี้ Huawei ก็เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมารองรับ Quick Charge สี่จุดศูนย์ ด้วย ถ้าใช้พอร์ต Type C จะรองรับ Quick Charge สี่จุดศูนย์ แล้วก็ พี ดี สามจุดศูนย์ นะครับ ถ้าใช้ Type A ก็จะรองรับ Quick Charge สามจุดศูนย์ แล้วก็ พี ดี ไม่รองรับ ยี่สิบสอง วัตต์นะครับ ได้เต็มนะ เขาบอกว่า ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ตามข้อมูลเทคนิคก็คือ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ เดี๋ยวผมจะลองป้อนโหลดดู ได้ลอง test ใหม่ อ่ะ ให้จ่ายโหลดอยู่ที่ หนึ่ง แอมป์ ว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาไหม อ่ะ ก็ไม่แตกต่างนะครับ เนาะ ก็คือยังได้เท่าเดิม ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ วัตต์ ก็ ยี่สิบสอง วัตต์นะ พี ดี Huawei Super Charge ก็ ยี่สิบห้า วัตต์ นะครับ Quick Charge สามจุดศูนย์ ก็นะ ถึง สิบสอง โวลต์ Quick Charge สี่จุดศูนย์ ด้วย ก็สรุปก็คือ ข้อมูลเป็นตามที่เขาระบุนะครับ ข้อมูลเป็นตามที่ระบุไว้เลย ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์กำลังทั้งหมดนะครับ ก็รองรับ Super Charge ของอ่า Huawei Type C ก็ออกมาเป็น Power Delivery สามจุดศูนย์ แล้วก็ Type C ก็เป็น Quick Charge สามจุดศูนย์ ด้วย อะไรอย่างนี้ ส่วน Type A พี ดี สามจุดศูนย์ ไม่รองรับนะ รองรับแค่ Quick Charge สามจุดศูนย์ บทสรุปของ Power Bank ยี่ห้อ AUKEY รุ่น พี บี เอ็น แปดสาม เอส หากคุณผู้ชมซื้อมาใช้รับรองครับ เป็นระบบ fast charge แน่นอน ไม่ว่าคุณจะใช้มือถือฝั่งไหน จะเป็น Apple iPhone iOS เป็น Samsung เป็น Huawei เป็น Oppo เป็น OnePlus รองรับระบบชาร์จเร็วทั้งหมดเลยนะ Quick Charge Fast Charge พี ดี อะไรอย่างนี้ ถึงจะความจุน้อยๆเล็กๆตัวขนาดเล็กๆอย่างนี้นะครับ ก็เทคโนโลยีเอาเรื่องเลย ก็คือเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่เลย ความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์อแท้ไหมจริงไหม แท้นะครับ ก็อาจจะได้ไม่เต็มเท่าไหร่นะ ข้างในเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ไม่ใช่ลิเธียมโพลิเมอร์นะ ลิเธียมไอออน สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ ความจุ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์อ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์อ สองก้อนก็เป็น เก้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์อ ก็เกือบ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์อ ก็คือ เก้าพันหกร้อย ขาดไป สี่ร้อย เขาก็เลยตีเป็น หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์อ นั่นเองนะครับ ยี่ห้อนี้ก็ไม่ผิดหวัง ก็ถือว่าคุณภาพก็ใช้ได้เลยนะครับนะ ไม่โกหกนะ ข้อมูลทางเทคนิคอะไรเขาก็ถือว่า เป็นข้อมูลจริง เพราะฉะนั้นใครที่กำลังตัดสินใจนะครับ ไม่ต้องลังเลซื้อใช้ได้เลย เป็นข้อมูลเทคนิคที่เขาระบุไว้นี่เป็นข้อมูลจริง แล้วก็รองรับเทคโนโลยี fast charge การทดสอบคลิปนี้ก็หวังว่าจะทำให้คุณผู้ชมตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะ ใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อมาใช้ไหมกลัวจะไม่รองรับระบบชาร์จเร็วของอุปกรณ์ของตัวเองอะไรอย่างนี้ ชาร์จเร็วชาร์จช้านี่ก็อยู่ที่สาย สาย ยู เอส บี นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Type C to Type C Type C to Lightning Type C Type A to Type C Type A to Lightning นะครับ สายก็มีส่วนสำคัญในการจ่ายกระแสไฟฟ้า จ่ายกำลังกำลังได้เต็มไหมก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพสาย สายใหญ่ก็ชาร์จได้เร็ว ดูนะครับว่าสายเรารองรับกี่วัตต์นะ สาย ยี่สิบ วัตต์ก็ได้ ยี่สิบ วัตต์ สาย ยี่สิบสอง วัตต์ก็ได้ ยี่สิบสอง วัตต์ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่สาย ยู เอส บี เราด้วย คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ